จัดงานเลี้ยงรุ่นนะ สามสิบสองปี ของพวกเราที่มา มาร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ สำหรับพวกเรา ก็รวมทั้ง ตัวอาจารย์ด้วย ซึ่งก็เป็นพวก เป็นพวกเป็นเพื่อนกัน แรกดวงก็ชวนไป ชวนไป ไปร่วมงานด้วย ก็คิดอยู่ในใจ มันดูจะไม่เหมาะ งานเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยพระไปมันก็จะดูจะ ไม่สมควรแก่สมณะสารูป พอไม่ไปมันก็ มันจะตื้อเลยมันให้ออกวิดีโออะไรเนี่ยนะ ทีแรกคุยกันว่าจะ วิดีโอคอลใช่ไหม
วิดีโอคอล
อ่า
ครับ
ไอ้ผมก็ไม่มีไลน์ไม่มีอะไร
ในงาน
อ่า
เอาก็เอาเป็น วิดีโอเป็นอะไรไปอย่างนี้ก็ได้ แต่แรกก็ยังบอกว่ามันเอาไปมันจะเหมาะหรือเปล่า แต่ก็คงไม่เป็นไร ก็เพื่อนนะนึกถึงเพื่อนอยู่เสมอเหมือนกันแต่ว่า มันเป็นพระเนี่ยมันก็เหมือนกับอยู่ อยู่คนละโลก คนละโลกโลกเดียวกันแต่เหมือนกับว่า สถานะ ทางสังคมมันมันต่างกัน พระเขาก็ยกไว้เรื่องนึง แต่ความเป็น มนุษย์เป็นอะไรข้างในมันก็เหมือนกัน จะให้พูดเรื่อง ธรรมะหรืออะไรไปเนี่ยดวงก็บอกให้พูดเรื่องธรรมะเนี่ย นึกไม่ออกเหมือนกันจะพูดเรื่องอะไร ก็เอาความรู้สึกที่ว่า อายุเราเนี่ยมันมากขึ้นทุกวันเนี่ยนึกว่าอย่างนั้นอ่ะ ไอ้พวกเราเนี่ยมันก็ พอมาถึงจุดเนี้ยมัน มันเหมือนไม่ใช่เด็กเหมือนกัน พอมาเป็นพระเนี่ยพอมาเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าอะไรเนี่ยมองไปมันรุ่นเก่าๆแก่ๆก็ตายหมดแล้ว เรียนมาจบมาอายุยี่สิบอันนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้วสามสิบ
สิบสอง
สามสิบสามสองปี
สิบสองปี
ก็ประมาณห้าสิบกว่ากันทุกคนแล้ว
ห้าสิบกว่า
ก็ให้มองมองกลับไปนะบางทีผมก็มองนะบางทีก็นึกมองกลับไปตัวเองเนี่ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะนะ ผ่านเรื่องอะไรมาเยอะแต่พอถึงมาจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ มันก็อยู่ตัวของมันมันก็มีมีความรับผิดชอบ มีสิ่งที่ต้องทำของแต่ละคนเนี่ยต่างกันไป จริงๆเป็นโยมเนี่ยมันเหมือนพวกเราเนี่ยยังหนักกว่าต้องทำงานนะแล้วก็ต้องมีภาระต้องเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวมีลูกมีอะไรเนี่ย หลายอย่าง แต่ก็ถือว่า ผมคิดว่าเนี่ยพวกเราก็คงจะลงตัว ลงตัวหมายความว่าเรื่องการงานเนี่ยลงตัวถึงมีปัญหาก็น่าจะ แก้ไขไปได้ ด้วยวัยวุฒิที่เรามี ทีนี้พอถึงห้าสิบเนี่ยมันต้อง มันถึงจุดที่ว่า มันเป็น เริ่มต้นของบั้นปลายชีวิตแล้วเริ่มแก่แล้ว บางอย่างก็ต้อง มันก็ต้องปรับเหมือนกัน ปรับ ปรับเข้าหาธรรม อย่างธรรมะนี่ <laughs> มันหลายเรื่องใช้พูดเรื่องธรรมะเองนึกว่า เรื่องความสงบดีกว่า เรื่องความสงบใจพวกนี้ บางทีเราเราอยู่ในโลกเนี่ยมันไม่มีความสงบหาความสงบ ไม่ได้ ทีนี้เรา เราเป็นโยมเราไม่เคยเจอความสงบนะเป็นพระเนี่ยรู้จักนะความสงบ แต่ความสงบที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าให้เรา มาบวชมานั่งสมาธินะ หรือว่าปีหน้าต้องจัดงาน เลี้ยงรุ่นในวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบอย่างนั้นอ่ะ ก็หมายความว่า ให้รู้จักทำใจให้สงบ บางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว ไอ้การทำใจสงบเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ต้องไปนั่งสมาธิ เราอยู่กับโลกเนี่ย ให้สังเกต ใจสังเกตจิตของเราเนี่ย มันมีสามอย่าง กิเลสใช่สังเกตกิเลสมีสามอย่าง มีความ ความโกรธ ความอยากได้ ความวิตกกังวลเอาสามอย่างพอ บางที ลูกน้องทำงานไม่ถูกใจ เราก็โกรธอย่างเงี้ยหรือไม่เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเขาว่ามั่งอะไรมั่งเราก็โกรธอย่างเงี้ยพอโกรธปุ๊บไม่สงบ หรือบางทีเราอยากได้อะไรอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยอยากได้ของใหม่ อยากได้อะไรใหม่ๆอยากจะมีเงินมีทองมากขึ้น บางทีมันก็ ไอ้ความอยากต่างๆเนี่ยมันก็ทุกข์ใจไม่สงบเหมือนกัน ความวิตกกังวลอันที่สามเนี่ยเรื่องความหลงเนี่ยมัน อันนี้มันอยู่กับเราตลอดเวลามีเรื่องอะไรก็คิดไป มีอายุมากก็มีเรื่องให้รับผิดชอบมากก็คิดมากคิดมากดีนอนไม่หลับ ไอ้พวกนี้ประมาณนี้สังเกตว่ามันเกิดขึ้นกับเรา พอสังเกตแล้วมันเกิดเราต้องพยายามสลัดทิ้งอ่ะ สลัดทิ้งให้ได้ แล้วใจมันก็สงบ ใจสงบขึ้นมาใจสงบเพราะมันไม่มีความอยากไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ต้องเริ่มเริ่มทำเริ่มเริ่มละกิเลสพวกนี้ไป ไอ้จิตมันสงบไปด้วย แล้วค่อยมองตัวเองว่าเออเราอายุมากแล้ว ปล่อยวาง อะไรที่มัน รู้สึกว่ามันเป็นภาระของชีวิต ก็ทิ้งมั่ง อะไรที่มันรู้สึกว่ามันทำแล้วไม่ไม่เกิดสาระอะไรก็ทิ้งมั่ง มันก็ไม่ได้ใช่ว่าให้เลิกทำงานหรือว่าอะไรเนี่ยนะก็ทำไป แต่ทำแบบว่าไม่ ไม่ยึดมากให้ปล่อยวาง หรือวันหนึ่งเนี่ยนะต่อไปเนี่ยก็ต้องมีงานศพ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีหรือยังเนี่ย
ยัง
เดี๋ยวก็ต้องมีอ่ะแล้วจะเริ่มเริ่มต่อไปเนี่ยเริ่มไปเรื่อยก็จะมีไปเรื่อยพวกเนี้ย
ยังยังอยู่อีกนาน ใช่ใช่ อายุ
ไงเดี๋ยวก็ต้องเริ่ม
เยอะกันหมดแล้ว
ต้องเริ่ม
แมวเพิ่ง คลอดมาสามตัว
เริ่มเตรียมใจอะไรไว้ก่อน ธรรมะเนี่ยธรรมะมันก็แปลว่า ธรรมชาติ ธรรมะธรรมะแปลว่าธรรมชาตินะดวง
ครับ
รู้ป่ะเนี่ย
รู้ครับ
ธรรมชาติแปลว่าความจริงก็ได้ความจริง แปลว่าความจริงธรรมะมันมาจากคำว่าธาตุแปลว่าความจริงที่สุด จริงที่สุดคืออะไร พระเจ้าบอกจริงที่สุดก็คือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเนี่ยมันเราบังคับไม่ได้พอบังคับไม่ได้มันก็ไม่ใช่ของเรามันก็มีแค่นี้ธรรมะ นั่นคือความจริงก็เป็นอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยวันหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก ปีนี้ปีหน้า เราจะบังคับให้มันหยุดปีนี้มันหยุดเวลามันหยุด ให้อยู่ในวัยเรียนของเราสนุกสนานเฮฮาก็ไม่ได้
อืม
จะให้อยู่ในวัยทำงานของเราตลอดไปก็ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเรื่อย วันหนึ่งให้เราอยู่ในโลกนี้ก็อยู่ไม่ได้อีก ตัวเราบังคับไม่ได้เดี๋ยวจะเจ็บป่วยอีก
อืม
จะบังคับอะไรมันก็รักษาได้ไปตามเรื่องของมัน นี่ก็เรียกว่าธรรมชาติมันไป ไปตามธรรมชาติอย่างนี้ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเราบังคับไม่ได้แต่สำคัญเนี่ยคือว่า ใจเราเนี่ย ใจเราเนี่ยมันอยาก อยากให้มันเป็นอย่างใจ อยากให้ไม่เจ็บ อยากให้ไม่ป่วยอยากให้ไม่ตายอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ พุทธเจ้าสอนไม่ได้ให้ฝืนธรรมชาติให้ยอมรับมัน ถ้ายอมรับมันเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้น ยอมรับได้เนี่ยมันไม่ทุกข์ใจ ก็ต้องไอ้พูดเนี่ยคือให้รู้จักทำใจยอมรับความจริงมันเป็นอย่างนั้น ทุกอย่างเป็นอย่างนั้น วันหนึ่งเราก็ต้องจากกันหมดแหละ พวกเราก็ต้องจากกัน แม้แต่ลูกเราก็ต้องจากตัวเราเองก็ต้องจากตัวเอง ไม่เหลืออะไร นะ พอถึงเวลาจุดห้าสิบกว่าอายุห้าสิบกว่าเนี่ยสามสิบสองปีแล้วเนี่ยก็ต้อง ใช้เวลากับตัวเองนะ คิดว่ามันเออมันเป็นอย่างนี้ทำใจไว้เตรียมใจไว้ยอมรับไว้ ก็คงเท่านี้ วอน อะไรอ่ะปีใหม่อ่ะ ปีใหม่
อืม
ไม่ใช่ปีใหม่เลี้ยงรุ่น อ่าเลี้ยงรุ่นปีสามสอง
อืม
ก็ขอให้พวกเราทุกคน
อืม
นะที่เป็นเพื่อน เป็นผู้ที่มีเคยมีชีวิตร่วมกันมา เป็นผู้ที่มีความผูกพันกัน ก็ขอให้ทุกเราทุกคนเนี่ยมีความรักกันให้เหมือนเดิม
อืม
มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็ มีน้ำใจต่อกันมีไมตรีต่อกันคิดถึงกัน แล้วก็ขอ ให้พวกโยมเพื่อนทุกคนเนี่ย มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง มีหน้าที่การงานที่เหมาะสม มีครอบครัวที่อบอุ่น นะแล้วก็มีชีวิตที่ มีความทุกข์น้อยมีความสุขมากนะเป็นผู้มีความสุขง่ายๆ ใช้ชีวิตตาม ที่มันจะเป็น อยู่ด้วยความสุขแล้วก็จากโลกนี้ไปด้วยมีความสุขทุกคน เจริญพร